สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุล คนที่เช็คแล้วนะคะว่าลัคนาอยู่ราศีตุลนะคะ ก็ดูคลิปนี้ได้เลย ถ้าใครที่ยังไม่เช็คลัคนาเกิดนะคะ มีราศีสถิตอยู่ที่ตุลก็ชมคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ คนที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่ราศีตุลก็ชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ เราจะมาเปิดพลังงานนะคะ เป็นไพ่ เล่าเรื่องสถานการณ์ความรักนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ จะให้ไพ่ Key of Love นะคะ เป็น guideline นะคะ บอกก่อนนะคะ อย่างน้อยก็น่าจะ สามถึงสี่ นะใบนะคะ เราจะเอาไปใต้สำรับด้วยนะคะ ขอพลังงานชาวลัคนาราศีตุลนะคะ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล ไพ่ Key of Love บอกหน่อยนะคะว่าชาวลัคนาราศีตุลเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ย โอโอ มีไพ่โสดสโมสรเกิดขึ้นและก็ไพ่แย่งชิงนะคะ อืม ตอนนี้ชาวตุลเป็นโสดอยู่หรือเปล่านะคะ คนชาวราศีตุลตอนนี้โสดใช่ไหม แต่ว่ามันจะเกิดการแย่งชิงขึ้นนะในความสัมพันธ์น่ะนะคะ เป็นการแย่งชิงเหรอ อุ้ย ใบนี้กระเด็นออกมา ล่มโพล่มไทรค่ะ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตัวคุณเองนะคะ เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้นะคะ ใครอยู่ใกล้แล้วรู้สึกปลอดภัยไว้ใจได้ แล้วก็เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองอยู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสมากๆเลยนะที่ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ ถึงอาจจะสอง สองคนนะคะ มีคนเข้ามาเป็นการแย่งชิงกันเนาะ แล้วหนึ่งในนั้นนะคะ คุณจะได้แต่งงานกับเขาและอยู่ด้วยกันตลอดไป คุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณค่ะ คนที่เข้ามาจะมีหนึ่งคนที่เป็นพลังงานเนื้อคู่ของคุณ เป็นคนที่ชาติภพนี้คุณจะได้อยู่กับเขานะคะ ไปจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร คุณจะได้ลงเอยกับคนที่ ถูกนำพามาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ มาเราขอดูอีกสักหนึ่งใบดีกว่าเนาะ อีกหนึ่งใบอะไรดีเอ่ย ชาวลัคนาราศีตุล อืมอืมอืม อืม โอ้ มีพลังงานของการ คนที่เคยคบซ้อนนะคะ อ่ะ ดูอีกใบหนึ่ง โอ้โห ถนอมรักค่ะ โอเค ทีนี้นะคะ เป็นเรามองว่าความสัมพันธ์ของคนตุลนะคะ ตอนนี้คุณเป็นโสดอยู่เนาะ แล้วก็อาจจะมีคนในความสัมพันธ์ที่เคยมองคุณเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกนะคะ คนคนนี้นะ จะกลับเข้ามา ใน ชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนว่าจะมีการ มีความสัมพันธ์ใหม่ และก็ความสัมพันธ์เดิมนะคะ เข้ามานะคะ เพื่อจะเนี่ยมาลงเอยกับคุณ อืม อ่ะ เดี๋ยวยังไงขอไพ่ Angel หน่อยนะคะ ไพ่ Angel ขอไพ่ Angel เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าพลังงานแบบว่า มันแบบ เขาเรียกอะไรนะ connect กันมากๆเลยนะคะ พลังงานไพ่ Angel บอกหน่อยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นอย่างไร True Love ค่ะ คุณจะได้พบเจอกับรักแท้ของคุณนะคะ This is the romance of a lifetime ค่ะ เป็นความ romantic feeling นะคะ ในห้วงเวลาแห่งชีวิตนี้ของคุณ นำพามาโดยคิวปิดน้อยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนคนนี้โอ้โห รูปร่างดีมากเลยนะคะ หล่อ smart เท่เลย นะคะ โอ้ passion ค่ะ มาด้วยความคลั่งไคล้ความหลงไหลนะคะ คนคนนี้มาตามคุณมาด้วย เขาเรียกว่าเป็นความที่เขาเสน่หา เนี่ยค่ะ passion นะคะ คือความคลั่งไคล้ได้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้คุณปล่อยให้หัวใจและจิตวิญญาณร้องเพลงด้วยความยินดี ว้าว แล้วยังไงต่อคะ Make the effort ค่ะ ความพยายามนะคะ ความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ ขอให้เชื่อฟังคำแนะนำ หากคุณรู้สึกมีสายสัญญาณ มี guideline นะคะ มีอะไรรู้สึกตังหงิดตังหงิดทำแม่งทำแม่งนะคะ ให้คุณเชื่อใน sense สัญชาตญาณของตัวเอง เชื่อในจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ Religious Factor ค่ะ คุณชาวลัคนาราศีตุลคะ คุณกับคนรักเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะ แล้วบอกไว้เลยว่าชีวิตรักของคุณนะคะ ตอนนี้และที่ผ่านมานะคะ คือเป็นพลังงานแห่งรักที่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะเนี่ย รักของคุณนะคะ ถูกควบคุมโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อืม ชึบ โอ้ ว้าว ไพ่ใบต่อไป Wedding ค่ะ แน่นอนเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลว่าเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คุณจะได้พบเจอกับรักแท้ของคุณนะคะ ที่เขามีความปรารถนาคุณอย่างยิ่งยวดนะคะ ให้คุณนะคะ เชื่อในเซนส์ในสัมผัสของตัวเอง เชื่อฟังคำแนะนำของ Higher Self ของคุณ และให้ศรัทธาไว้วางใจนะว่าความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้นะคะ คนคนนี้เป็นรักแท้ที่คุณจะได้ลงเอยแต่งงานด้วยนะคะ อยู่กันไปจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะคะ คุณจะเลือกได้ถูกคนนะคะ คนคนนั้นของคุณนะคะ ที่เป็นเนื้อคู่กัน อืม โอเค ต่อไปเรามาเปิดไพ่ทาโร่กันเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุล ขอพลังงานไพ่ทาโร่นะคะ บอกถึงความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ว่าชาวราศีตุลจะเจอสถานการณ์อะไรเอ่ย ความรักนะคะ จะเป็นอย่างไร ชึบ โอ้โอ แบบนี้อยากกระโดด กระโดด กระโดดออกมา แปดเหรียญนะคะ พลังงานแปดเหรียญ การงานคุณจะมั่นคงดีนะ ธุรกิจที่เริ่มทำจะมีกำไรนะคะ แล้วก็คุณทำงานจนไม่มีเวลาให้คนรักเลยใช่ไหมคะ หรือว่าอาจจะอ่านกลับกันได้ว่าคนรักทำงานหนักมาก จนไม่มีเวลาให้คุณเลยนะคะ คนรักอาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้นะ คือทำงานหนักมากๆเลย อาจจะไม่ได้ไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยได้สื่อสารกัน เพราะว่า เอาแต่ทำงานเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ว้าว เป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ Ace of Swords นะคะ บอกเลยว่านะ คนรักของคุณนะ เขา เลือกแล้วเป็นความมั่นใจที่เกิดขึ้น แต่ก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะ อุปสรรคในความรัก แต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกคุณจะผ่านไปได้นะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่จะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะ ทีนี้นะคะ เอ่อ ให้ ให้พวกคุณเนี่ย เหมือนไพ่อยากบอกว่าให้อดทนแล้วก็ฝ่าฟันไปด้วยกันนะคะ สิบเหรียญ <laughs> โอเคค่ะ หลังจากที่ผ่านอุปสรรคไปได้นะคะ ตัวคุณและคนรักนะคะ จะได้สมหวัง คือเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลย ขึ้น ขึ้นมาในตำแหน่งตรงนี้เลยนะคะ เป็นไพ่ ปัจจุบันเนาะ เร็วๆนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะ ไม่แน่ก็อาจจะมาจากการงานหรือคนที่คุณรักนั่นแหละนะคะ มามอบให้ จริงๆเป็นไพ่ลงเอย สร้างครอบครัว ไพ่แต่งงานได้ด้วยนะคะ การงานก้าวหน้านะคะ จะมีกำไรเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าใครค้าขาย อืม คนมีคู่ได้แต่งงานแน่นอนนะคะ โอ้โห โอเค เราอ่านเป็นพลังงานแบบภาพภาพรวมบวกๆก่อนว่าหากคุณนะคะ เริ่มทำอะไรอยู่ตอนนี้ งานที่คุณกำลังทำอยู่หรือทำมาสักพักนึงแล้วค่ะ ถึงจะมีอุปสรรคหน่อยนะ ไพ่ cheer up คุณเลยว่าให้คุณต่อสู้ไปอีกนิดนึง คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณเริ่มทำมา งานที่คุณทำอยู่อะค่ะ เนี่ยที่เคยทำมาเนี่ยช่วงระยะหนึ่ง งานที่คุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้นใหม่นะคะ อะไรก็ได้ที่ทำอยู่ช่วงนี้นะคะ จะทำให้คุณก่อเกิดนะคะ สิ่งดีๆมากมายเลย แล้วหลังจากนี้นะคะ หลังจากที่คุณ มีกำไรนะคะ แล้วก็ผ่านความอุปสรรคมา ต่างๆมากมาย คุณจะได้มีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ ตรงนี้บอกได้เลยนะว่าอาจจะเป็นการ เอ่อ เริ่มการเรียนใหม่ก็ได้ หรือคุณอาจจะได้เริ่มทำธุรกิจใหม่ใดๆก็ได้อีกสักอย่างหนึ่งนะคะ หากคุณมีการต้องไปสอบ ต้องไป เอ่อ เขาเรียกว่า สอบวัดผลคะแนนอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้คะแนนดีมากๆเลย แล้วก็มีโอกาสด้วยนะคะที่ถ้าวัยทำงานเนาะคุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ถ้าการเรียนก็จะได้เริ่มต้นเรียนใหม่ หรืออาจจะได้ไปเรียนต่อนะคะ ธุรกิจก็คือดีมากทุกอย่างก้าวหน้ามากๆเลย เป็นเหมือนช่วงชีวิตที่เปลี่ยนผ่าน ผ่านอุปสรรคมาแล้ว ผ่านความยากลำบากในชีวิตมาแล้วนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่สมบูรณ์มั่งคั่งนะคะ ได้ลงเอยแต่งงานกับคนที่คุณรักนะคะ แล้วก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วย การงานใหม่อาจจะได้ เรียนไปเรียนต่อหรือว่าเริ่มต้นงานใหม่อะไรแบบนี้นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะ อืม ว้าว สามเหรียญ สาม เอ้ย ขออภัยค่ะ หก <laughs> อะไรเอ่ย สามถ้วย สามถ้วยนะคะ เป็นไพ่ abundance นะคะ สามถ้วย สามถ้วยนี่คือคุณจะมีสังคมใหม่ๆนะ คุณจะเหมือนได้เปลี่ยนไปเลย transform นะคะ เหมือนกับจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆ อดทนฟันฝ่ามาจนมีฐานะมั่นคงนะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ อาจจะได้ไปมีสังคมใหม่ๆที่คุณ คือเป็นสังคมที่แตกต่างเลยนะคะ อาจจะเป็นสังคมแบบเพื่อนใหม่นะคะ หรือกลุ่มคนใหม่ๆ community ใหม่ๆ จะมีการได้เฉลิมฉลองด้วยนะคะ โอ้ ได้รับเงินปันผล การลงทุนมีกำไรดีนะคะ แล้วก็บอกเลยนะคะว่าไพ่ใบนี้ก็ถือเป็นการเฉลิมฉลอง อืม คุณนะคะจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ และมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้ว ไพ่แต่งงานก็ขึ้นอีก ไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงการที่เอ่อเป็นการเฉลิมฉลองงานแต่งงาน งานมั่นหมายนะคะ หรืออาจจะมีบุตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นงานเฉลิมฉลองได้ ว้าว ชาวราศีตุลค่ะ เดือนกุมภาพันธ์นะ ดีมากๆ ดีมากๆเลยนะคะ โอ้โอ ไพ่เก้าดาบนะคะ ไพ่เก้าดาบ คุณอาจจะมีสภาวะที่นอนไม่หลับนะคะ ที่ผ่านมานะคะ อาจจะนอนไม่หลับ มีภาวะเหมือนคล้ายๆ เอ่อ insomnia insomnia คือเป็นคล้ายๆโรคนอนไม่หลับอะ ร่างกายไม่ได้เพลีย ไม่ได้เป็นไร แต่แค่รู้สึกว่า หรือว่าคุณทำงานจน จน จนเช้าเลยนะ มันเป็นการแบบโต้รุ่งเลยหรือเปล่าคะ ทำงานอยู่จนดึกจนดื่นนะคะ เหมือนเป็นประมาณว่ากลางคืนก็อาจจะไม่ได้นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ก็ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ เออ The Star นะคะ The Star พูดได้ถึงว่าการเยียวยา อ่า หากคุณนะคะมีภาวะที่นอนไม่หลับนะคะ คุณจะได้รับการเยียวยาค่ะ ตรงนี้บอกเลยนะคะ The Star แล้วสิ่งใดที่คุณเคยไปขอพรมานะคะ จะสมหวังด้วย มี มีคนที่เคยไปขอพรไหม เรื่องความรักนะคะ จะสมพรสมหวังนะคะ มีความสุข คนที่คุณรักนะคะ เขาจะมาเปิดเผยนะคะ มาเปิดเผยด้วยความจริงใจเลยนะ เป็นคนรสนิยมดีนะคะ ความรักก็จะเริ่มต้นใหม่ได้ดีมากๆเลยนะ อุปสรรคที่มีอยู่นะคะ เนี่ย หากคุณไปขอพรเนี่ย จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ว้าว สามไม้เท้า สามไม้เท้าขึ้นกับสิบเหรียญ มีคนรอคอยที่จะเดินทางนะคะ มีการรอคอยที่จะเดินทางหรือเปล่า ชาวลัคนาราศีตุล คุณรอคอยที่จะเดินทางไปไหนสักที่หนึ่ง แล้วบอกเลยนะว่าการเดินทางในครั้งนี้นะคะ จะทำให้คุณมีโชคลาภ เนี่ย คุณจะได้ คุณเหมือนคุณจะได้โชคลาภก้อนโตจากการเดินทางด้วยนะคะ ทีนี้นะ หากเป็นความรักนะคะ คุณกับคนรักน่ะ ตอนนี้อยู่ไกลกันนะคะ อยู่ไกลกันนะ บอกเลย เอ่อ อาจจะคุณอาจจะรอเดินทางไปหาคนที่คุณรักนะคะ ตรงนี้เป็นการรอคอยเนาะ เป็นการรอคอยที่จะได้เดินทาง อืม ไพ่ทางเลือกขึ้นมานะคะ เป็น เอ่อ ไม่ใช่นะ มันออกแนวแบบสับสนอะ ตัวคุณนะคะ มันเหมือนมีภาวะที่ยังสับสนไม่แน่ใจ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอยู่นะคะ เป็นการที่อาจจะตัดสินใจไม่ถูก จะทำยังไงดีนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการรอคอยเนิ่นนานนะคะ แล้วก็อาจจะมีความไม่แน่ใจในตัวคนรัก หรือว่าคุณอาจจะมีการทะเลาะกัน มีปากมีเสียงอะนะคะ แต่ถามว่าเป็นเรื่องใหญ่โตไหม ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะคะ อาจจะทำให้คุณสับสนบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองว่าเขายังเหมือนเดิมอยู่ไหม ยังรักอยู่ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเป็นคำถาม เป็นเหมือนทำให้คุณรู้สึกสับสนในหัวใจอะไรแบบนี้เนาะ อืม ไพ่ The Fool ไพ่ใบนี้นะคะ บอกเลยนะว่าตัวตนของคุณนะคะ เพราะว่านะเนี่ย มี มีแววจะได้ออกเดินทางแน่นอนเลยนะคะ จะได้ออกเดินทางเนี่ยค่ะ คุณก็เป็นคนที่รักความอิสระนะ ชอบความ เอ่อ รื่นเริงนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเครียดนะคะ มีโอกาสมากๆที่จะได้เดินทาง เดินทางไกลนะ ช่วงนี้ก็ให้ประหยัดเงินนิดนึงนะคะ ทีนี้เนี่ยมองว่าไพ่ The Fool มากับสามถ้วย อาจเป็นการที่คุณอาจจะได้เฉลิมฉลองเพื่อที่จะได้มีชีวิตที่เป็นอิสระ ตัวคุณจะถูกปลดปล่อยจากความสับสนลังเล ตัวนี้เราคิดว่ามัน เอ่อ มาล้อกันอย่างมากเลย ก็คือเหมือนว่าคุณยังลังเลที่ว่าการเริ่มต้นใหม่นะคะ ที่ ที่ยังรู้สึกว่าเออมันจะดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังรู้สึกสับสนยังไม่แน่ใจว่าตัวเองตัดสินใจถูกหรือไม่นะคะ แต่ในที่สุดแล้วนะคะ คุณจะได้คำตอบนะคะ แล้วคุณก็เนี่ยค่ะ คือจะเกิดความปิติดีใจมากๆเลย ถึงกับต้องเฉลิมฉลองเลยนะคะ นะ ชนแก้วเลย แล้วทีนี้คล้ายๆว่าคุณเนี่ยสิ่งที่ สิ่งที่รออยู่ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะไพ่แถวล่างเนี่ยเป็นไพ่นอนไม่หลับใช่ไหมคะ ไพ่การเยียวยา ไพ่การรอคอย แล้วก็ไพ่สับสน ตอนนี้นะคะ สภาวะจิตใจของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ อาจจะ ยังไม่ค่อยเอ่อ stable เท่าไหร่ ทีนี้แล้วเนี่ยบอกเลยนะว่าสิ่งที่ติดอยู่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณสับสนไม่แน่ใจนะคะ กลางคืนที่บางทีนอนไม่หลับบ้างอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะหลุดพ้นจากปัญหาเหล่านั้นทั้งหมดเลย The Fool ค่ะ เป็นไพ่หมายเลขศูนย์ ศูนย์เลยนะคะ ก็คือจะไม่เหลือเลยเหมือน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ big big cleaning เลยอะค่ะ big cleaning เลยนะคะ เออ ดีมากๆค่ะ เหมือนเป็นการได้ปลดปล่อยตัวตนออกมาจริงๆ เหมือนคุณจะเป็น feel แบบ เอ้ยช่างมันเถอะ อะไรเงี้ย ช่างมัน ไม่สนใจแล้ว ไม่แคร์ ไม่อยากคิดอะไรแล้ว เออ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไปประมาณนี้เนาะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ King of Swords นะคะ King of Swords เหรอ อู้ ตามไปด้วย Lover คุณมีคนรัก คุณมีคนรักที่เป็นคน King of Swords เป็นคนมีอีโก้ <laughs> King of Swords นะคะ เป็น เหมือนเป็นชาวธาตุลมได้นะ เมถุนตุลกุม คนคนนี้นะคะ คุณกับเขาเนี่ย อาจจะไม่ได้คุยกัน ด้วยความรู้สึกเพราะว่า King of Swords เป็นพลังงานของราชาดาบที่ อืม มีอีโก้ แต่เป็นคน แล้วก็เป็นคนที่เด็ดขาด เป็นคนที่เด็ดขาด แล้วก็อาจจะประมาณว่า ยึด ยึดถือในศักดิ์ศรี ยอมหักไม่ยอมงอ หรืออาจจะเป็นพลังงานพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวตุลเองก็ได้เนาะที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่คุณรักนะคะ ไพ่ใต้สำรับก็คือ ไพ่ใต้สำรับนี่คือเหมือนเป็น เอ่อ บอกว่า พื้น ว่าคุณรออะไร เพราะว่าตอนนี้เราถามอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเนาะ แต่ก็ตอบมาแล้วว่า คนที่คุณรอ คนไกลจากคุณนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นคนคนนี้ ที่เป็นราชาดาบ คนที่เด็ดเดี่ยว คนที่มีอีโก้มากๆเลย ฆ่าได้หย่าไม่ได้เบอร์เลย feel นั้น คนที่ จบกันไป คนที่ทำให้กันและกันผิดหวังค่ะ เขาเคยพูดไหมว่าเขาผิดหวังในตัวคุณ คนคนนี้มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะ อาจจะเป็นคนคิดลบนิดนึง ขี้น้อยใจนะคะ สิ่งดีๆที่มีอยู่เนี่ยก็ไม่ค่อยจะได้ใส่ใจ ก็จะไปสนใจแต่เรื่อง ในอดีตนะ เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น คนคนนี้นะ คุณมีปัญหากับเขาอยู่นะคะ เป็นคนที่เงียบหันหลังให้คุณน่ะ เป็นคนที่เขาหันหลังให้คุณ อืม แล้วก็ถือดาบให้คุณด้วย แต่ก็เป็นคนที่คุณรักนะคะ แล้วพลังงานนี้มาต่อเลยว่า จะมีการวนเวียนค่ะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องเงินที่เขามีปัญหาอยู่นะ สุดท้ายแล้วเขาจะหมุนเงินได้ ทำแบบเหมือนว่าจะมี เอ่อ เขาเรียกจะหาได้ทันนะคะ นะ เป็นคล้ายๆแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลย นะคะ ก็จะมีเงินเข้ามาให้เขาหมุนเวียน คนคนนี้นะคะ รู้สึกว่าอาจจะมีการอยากจะเข้ามาปรับความเข้าใจนะคะ King of เอ่อ Knight of Swords นะ เขาตามส่องตามดูคุณ คนนี้น่ะ ถึงเขาจะเงียบไปหันหลังให้นะคะ ดูเหมือนหยิ่งมีอีโก้ เขาตามส่องคุณอยู่นะ อืม คนนี้ตามส่องคุณนะคะเนี่ย นะ Knight of Swords เป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ รุ่นราวคราวเดียวกันหรือถ้ามากกว่าน้อยกว่าก็ไม่เกินปีสองปีบวกลบ รุ่นรุ่นเดียวกันเลยอะค่ะ ก็คือถ้าในแกปก็คือหมายถึงว่าในระยะห่างก็ไล่ๆกันเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ อืม เรามาดูกันต่อเลยว่า แล้วสถานการณ์ของชาวตุลจะเป็นยังไงต่อคะ อันนี้เล่าแค่เรื่องสิ่งที่คุณรออยู่นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณจะกำลังจะได้รับเนาะ ก็เป็นการ เอ่อ มีเงินก้อนใหญ่ การได้เริ่มต้นใหม่ การเฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็อาการนอนไม่หลับจะถูกเยียวยานะคะ จะถูกเยียวยารักษา การรอคอยและความสับสนนะคะ จะถูก เอ่อ จะคลี่คลายนะคะ ทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี คุณจะได้ออกเดินทางนะคะ อะไรที่คุณรอคอยอยู่คุณจะสมหวังนะคะ อืม แล้วยังไงต่อเอ่ย ขอไพ่บอกเรื่องความรักนะคะ เออ จริงๆความรัก เรา เราล้างตรงนี้แล้วเราเปิดใหม่เพราะว่าอันนี้เป็นดวงพื้น พื้นดวงเนาะ เดี๋ยวเพราะว่าความรักขึ้นมาท้ายสำรับ แปลว่าต้องล้าง อืม โอเค อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อืม ไพ่ ก็ลงท้ายด้วยแต่งงาน แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลความรักคุณอยู่เนาะ พลังงานชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ความรักเป็นยังไงคะ ความรักเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ความรักของคุณเป็นอย่างไร ชวบ โอ้โห คนที่คุณ หยุมหัวกัน คนที่เคยหยุมหัวกันค่ะ คนที่ทะเลาะกัน คนที่ไม่แคร์กัน อาจจะไม่ได้ทะเลาะก็ได้ แล้วก็ต่างคนต่างเงียบหันหลังให้กันอยู่ ไม่แคร์กันนะคะ เหมือนประมาณว่าเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะ แบบก็ฉันก็เก่ง เอ้า ฉันก็เก่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ยอมกันนะคะ อืม คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ทุ่มเทในความสัมพันธ์อย่างมากเลย เป็นคนที่ตอนเนี้ยการงานเขาอาจจะเหนื่อยหนักนิดนึง หางานแบบคือ อ่า อาจจะมีปัญหาเรื่อง เอ่อ การเงินด้วย หาเงินยากนะคะ แล้วก็ถ้าเขามีคนรักอ่ะ เขาเป็นคนที่เหมือนจะจริงจังมากๆเลยนะ ชอบ เอ่อ เหมือนแบกความสัมพันธ์ไว้คนเดียวนะคะ เป็น เดอะแบก ดูแลคนรักอย่างดีเลยนะคะ แต่สุดท้ายตัวเองก็มาเหนื่อย เรื่องการงานเขาอาจจะเหนื่อยหนักนิดนึง แล้วก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนฝูงด้วยนะ มีปัญหากับเพื่อนอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อืม มีปัญหาเรื่องการงานนะ คนรักของคุณ อ่า เป็น Chariot คนไกล อาจจะออกเดินทางช้าหน่อยนะ Chariot เนี่ยช้า เป็นคนไกลนะ เขาไม่ take action อะไรเลยอะนะ คุณทะเลาะกันอะไรกัน เขาก็ไม่ได้ง้อคุณนะ เขาก็มัวแต่ไปทำงานของเขาอะนะคะ นิ่งเลยเห็นไหมคะ แต่ถามว่าเร็วๆนี้คนคนนี้จะมีโอกาสนะ เขาเรียกว่าอะไร มีเกณฑ์ได้เดินทาง เขาเป็นคนที่กล้าหาญค่ะ เสียสละอดทนนะคะ ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆอะนะ เขาก็ไม่ค่อยจะมีเวลาให้คุณนะ จริงๆ ทำงานหนักมากเลยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้คนคนนี้เขาจะมีการได้เดินทางค่ะ มีการออกเดินทาง มี plan ไว้แล้วล่ะ วางแผน วางแผนไว้แล้วนะคะ อืม เขา อ๋อ รู้แล้ว เขาจะมาง้อคุณ เป็นไพ่เด็กถือถ้วย คนคนนี้นะคะ เขาจะมา มอบความรักให้คุณ เหมือนเขา ไม่อยากทะเลาะกับคุณอะนะ คนคนนี้เห็นถ้าเขาเงียบไปไม่ได้ง้อคุณนะนิ่งๆอย่างเงี้ย คือเขาไม่เหมือนไม่อยากจะทะเลาะกับคุณ เพราะว่างานเขาหนัก เขารู้แค่ว่าโอเคเดี๋ยวทำงานเสร็จก็น่าจะเดินทางมาได้มาง้อคุณอะนะคะ คนคนนี้โอ้โห The Sun ค่ะ อืม คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ เอ่อ ตัวเขาอะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะ จะรุ่นเดียวกับคุณหรือว่าเด็กกว่า แต่เขามีพลังงานของคนที่สดใสร่าเริงอยู่ในตัว เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขค่ะ เหมือนเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะ ร่าเริง เปิดเผยนะคะ อืม แล้วคนคนนี้นะ บอกให้เลยว่าเขานะ เอ่อ เวลา คุณมีปัญหานะ เขาจะช่วยดูแลคุณอย่างดีมากๆเลยนะคะ เขาจะเป็นคนที่มาดูแลคุณแล้วก็ไม่ทอดทิ้งคุณ เขาเข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะรู้สึกเหมือนคุณ เหมือนมา เหมือนมาให้แสงสว่างกับคุณเลยอะนะคะ ชีวิตคุณเหมือนกับชีวิตจะเปลี่ยนเลยอะ ถ้าเขาเข้ามาในชีวิตคุณนะ อืม Queen of Swords เอ้าเมื่อกี้ King of Swords แปลว่าเป็นคู่กันนะคะ คุณและเขา ตัวคุณนะคะ ก็เป็น Queen of Swords นะคะ เป็นราชินีดาบนะคะ เป็นคนที่ดุดันนะคะ นิดนึง แล้วก็เป็นคนที่มั่นคงในความรัก เป็นคนที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ อืม อ๋อ เป็นคู่กันนี่เองนะคะ ตัวคุณก็ทำงานหนักมากๆเลยนะคะ เก็บเงิน สร้างเนื้อสร้างตัว พอๆกันกับเขาเลยนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ มีพลังงานคล้ายกัน เป็นคนที่ศีลเสมอกันค่ะ มีทั้งพลังงานความขยันทำงานนะคะ เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะ ทำงานอย่างเดียวเลยเนี่ย มีแต่เงินขึ้นมา พวกคุณอยู่ด้วยกันจะช่วยกันก่อร่างสร้างตัวได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วยังไงต่อเอ่ย โอ้โห โอเค แปลว่ามาสมทบกับไพ่นี้นะ คุณกับเขานะคะ ได้แน่นอน รักที่ รักที่ซ่อมๆแซมๆกันมานะ บอกเลยมีโอกาสคนคนนี้นะคะ เขา เป้าหมายเดียวที่เขาเดินทางมาหาคุณนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือการขอแต่งงานค่ะ คุณคือสิบถ้วยของเขา คุณคือคนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้ The Moon ขึ้นไง The Moon เป็นคนที่เขาอ่ะอาจจะเหมือนชอบมามาหายหาย คุณไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า เอ๊ะ เออ วันนี้หายไปไหน คุยกันสองวันหายไปสามวันอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นคนที่ยังไม่ได้มีสถานะอะไรกันชัดเจน คุยกันก็หยุมหัวกันนะคะ และแถมอยู่ห่างกันอีก แล้วคนคนนี้เขาก็ไม่ใช่คนจะง้อใครด้วยนะคะ เป็นคนมีอีโก้นะคะ แล้วคุณก็อยู่ในที่ของคุณ คุณก็ทำงานของคุณไป ทีนี้กลายเป็นว่าคนที่มีศีลเสมอกัน นิ่งไปก็นิ่งเหมือนกัน แต่นิ่งก็ไปทำงานไม่ได้ไปนอกลู่นอกทางเลยนะคะ ไม่มีไพ่ของคนอื่นเข้ามาเลยนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ เหมือนรู้จิตรู้ใจกันอะ เพราะว่า The Moon แล้วก็ The Sun ขึ้นนะ เหมือนตัวเขาเป็น The Sun แล้วคุณเป็น The Moon นะ เห็นไหมว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน คนที่เป็นพระอาทิตย์ เคียงข้างก็ต้องเป็นพระจันทร์ถูกไหมคะ ยังไงก็ต้องมีแค่อาทิตย์ดวงเดียวและ พระจันทร์ก็ต้องมีได้แค่ดวงเดียวเท่านั้นเองคู่กันนะคะ ทีนี้ คุณทั้งคู่นะ เหมือนว่าระยะทางที่ห่างกันไปที่ไม่ได้พูดคุยหรือว่าทะเลาะอะไรกันแบบนี้นะคะ ต่างคนต่างทำงานน่ะ พวกคุณเหมือนได้รู้จิตรู้ใจกันแล้วนะเนี่ย เพราะมันมีพลังงานเหมือนคุณสื่อสารกันได้นะคะ อืม เอ่อ คุณรู้แล้วว่าคุณรักใครนะคะ คุณอยากมีครอบครัวกับใคร มัน มันเป็นพลังงานที่เติมเต็มหัวใจกัน ถึงจะห่างกันแต่คุณไม่เคยรักกันน้อยลงเลยนะคะ คนคนนี้ เอ่อ เขาเป็นเหมือนแสงอาทิตย์ให้คุณนะคะ เป็นเหมือนมาเปลี่ยนชีวิตให้คุณมีความสุขความสบายใจ เป็นคนที่น่ารัก เป็นอาจจะเป็นแฟนขี้อ้อน ติด skinship ชอบอ้อน ติดคุณอย่างเงี้ยนะคะ และในขณะที่ตัวคุณนะคะ เป็นพลังงานที่ทำให้เขาหลงใหลค่ะ คุณเป็นคนที่ลึกลับนะคะ ในสายตาเขา เหมือนเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณนะคะ เขาเหมือนคนเมารักอ่ะ เขาเหมือนคนที่แบบไม่สามารถที่จะควบคุมความรู้สึก หลงไหลเสน่หาในตัวคุณได้เลยค่ะ เพราะว่าความหมายของพระจันทร์เนี่ย สามารถกำหนดน้ำขึ้นน้ำลงได้นะคะ คุณนะมีผลต่อสภาวะจิตใจและอารมณ์เขามาก หากเขาทำคุณงอนนะคะ ตัวเขานะคะจะรู้สึกผิดรู้สึกแย่เอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขยิ้มร่าเริง ตัวเขาก็จะมีความสุขนะคะ เปล่งประกายเป็นแสงอาทิตย์แบบนี้ คุณเหมือนมีพลังงานที่สามารถทำให้อารมณ์เขาจะแปรปรวนหรือว่า stable ได้เลย เป็นมีพลังควบคุมขนาดนั้นเลย ในขณะที่เขานะคะ อยากเห็นแค่คุณมีความสุขทุกๆวัน แค่นั้นเขาพอใจแล้วนะคะ คนคนนี้รักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นไพ่ของการ เราขอพูดเรื่องการงานก่อนนะ คุณชาวตุลนะคะ หากคุณทำงานเกี่ยวกับ import export นะ คุณจะก้าวหน้ามากๆเลยนะคะเนี่ย จะได้เลื่อนขั้นนะ แล้วก็คือดีมากๆอ่ะ แล้วทีเนี้ยความ สิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดนี้นะคะเนี่ย การขอแต่งงาน การเดินทางมาหา ทุกสิ่งทุกอย่างนะ จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆเลย คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเดินทางมาเลย ไม่ได้บอกคุณเลยก็ได้ หรืออาจจะสื่อสารมาอีกทีนึง คือเขาอยู่อาจจะอยู่สนามบินแล้ว หรืออาจจะอยู่แบบ แถวแถวบริเวณที่คุณอยู่แล้วอ่ะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่อาจจะพูดน้อยทำเลย เนี่ยเห็นไหมคะ บทจะนิ่งก็นิ่งจริงๆ พอมาก็มาจริงๆ เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ แบบว่า เอ่อ <laughs> เอ่อ อาจจะเดาใจไม่ถูกอ่ะ คนคนนี้นะคะ แต่รับรองว่าสิ่งที่เดาถูกอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขารักคุณ รักคุณเต็มหัวใจเนาะ นี่ไง แล้วก็ บอกเลยว่าให้ระวังนะคะ คนคนนี้นะ เข้ามาหาคุณนะคะ มี passion มาด้วย มาอย่างรวดเร็วเลย ก็ไพ่บอกว่ามาด้วยความแบบเสน่หานะคะ ไพ่แปดไม้เท้านะคะ เป็นการแต่จริงๆคุณส่วนใหญ่อะจะสื่อสารกันทางโซเชียลออนไลน์ มากหน่อยนะคะ แต่เนี่ยเร็วๆนี้คนคนนี้จะมีการเดินทางมาหาคุณหรือว่าติดต่อคุณมานะคะ อาจจะเป็นทางทางช่องแชทก่อนนะ แล้วก็อาจจะเดินทางมาเลยแบบกระทันหันเลยอะ คุณไม่ทันตั้งตัวเลยอะนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวงค่ะ หากคนคนนั้นของคุณนะ เป็นแบบนี้นะคะ ทั้งเป็นคนหนักแน่น เป็นคนดุๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็แถมขี้หึงด้วย หึงคุณมากๆเลย หวงคุณ หึงคุณนะคะ เห็นเขาเงียบๆนะคะ บอกเลยว่าเขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณไปไหนแน่นอนนะคะ อืม เก้าไม้ คนคนนี้นะคะ ตอนนี้อาจจะมีความที่ อยาก ยกย้าย ตัวเขามีความรู้สึกที่เขาอยากที่จะ เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ คืออาจจะอยากที่ยกย้ายถิ่นฐานหรืออยากจะพาคุณนะคะ กลับไป ที่ที่ฐานที่เขาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นภาวะของคนที่รู้สึกว่า อาจจะยังทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ เป็นความที่เขาอาจจะใจร้อนอยากให้คุณไปอยู่กับเขาเลย แต่ว่าสถานการณ์อาจจะยังไม่ไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมี ถกเถียงกันเรื่องนี้นิดนึงนะคะ ว่าคุณอาจจะยังทำตามใจเขาไม่ได้นะคะ นี่ไง คุณอาจจะคบอยู่กับชาวราศีสิงห์ได้นะคะ เขายอมคุณ คนคนนี้นะบอกเลยหึงคุณรักคุณมากๆนะคะ ต่อให้เขานะคะ ไปแบบฟาดงวงฟาดงาใครนะคะ แต่คนเดียวที่เขาจะยอมก็คือคุณค่ะ คุณชาวราศีตุลนะคะ แฟนของคุณนะบอกได้เลย ต้องมีเอ่อเหมือนเขาเขาเรียกว่าอะไร เป็นภายนอกที่ดุดันนะคะ แต่ภายภายในเขาเป็นเด็กค่ะ ขี้อ้อนแล้วก็ยอมคุณนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนคนเดียวที่เอาเขาได้อยู่หมัดเลยนะคะ แปดถ้วย คนคนนี้มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่จะพาคุณเนี่ยเดินทางออกไปนะคะ เขาจะพาคุณไปอยู่ในที่ที่เขาอยู่ เป็นการ move ย้ายออกไปค่ะ เขาจะพาคุณไปอยู่บ้านเขานะ เราว่ามันเป็นแบบนี้เลย นี่ค่ะ give and take ให้และรับที่ เท่าเทียมกันนะคะ คุณและเขานะคะ จากนี้ไปนะคะ จะดูแลกันนะคะ เขารักมาคุณก็รักตอบนะคะ เป็นการตอบแทนที่คู่ควรกันมากเลย และเป็นไพ่ของคนใจดีใจบุญนะคะ มี สิ่งที่เสมอกันนะคะ คุณจะได้เจอคู่รักของคุณนะคะ ที่จะมาพาคุณออกไปนะคะ เดินทางท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มีโอกาสเลยนะ มีเกณฑ์ได้เลยว่าเขาจะขอคุณแต่งงาน คนคนนี้เป็นรักแท้ของคุณค่ะอืมถ้าราศีตุลอยากดูดวงส่วนตัวทักไลน์มาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย